น้อมกำลังบารมีหลวงปู่ทวดกำลังบารมีหลวงปู่ดู กำลังบารมีพระจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ผ่านตัวเราแผ่ไปยังให้เจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์ทั้งหลายทุกๆภูมิ หมู่ญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีโอปปาติกะวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณคุณแม่ศรีบานรัตนปทุมชัย ให้มาสวดพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลัง พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทา มินะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกะโรมิ ธัมมังอาราธนา นังกะโรมิ
สังฆัง
อาราธนา นังกะโรมิ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะ คะวา นะ โม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติ มายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะ โม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะ โม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โท โส โม หะจิเต นะ พุทธัสสมิปาปะกะโต มายา ขมะทะเม กาตังโท สังสัพพะปาปังวินัสสันตุ โย โท โส โม หะจิเต นะธัมมัสสมิปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโท สังสัพพะปาปังวินัสสันตุ โย โท โส โม หะจิเต นาสังฆัสสมิปา ปะกะโต มายาขมะทะเม กาตังโท สังสัพพะปาปังวินัสสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มานีโนภาลัส สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาเอวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภาลัส สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภาลัส สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุ ทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธร ธัมมัง พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสัง โฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆ ปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มานีโนภรัต สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มานีโนภรัต สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มานีโนภรัต สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคี ทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิชาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานังวาลังกันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังกันทัง สี วาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ
น้อมกำลังบารมีหลวงปู่ทวดกำลังบารมีหลวงปู่ดู กำลังบารมีพระจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ผ่านตัวเราแผ่ไปยังให้เจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ หมู่ญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีโอปปาติกาวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดทั้งหลายภพภูมิทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณคุณแม่ศรีบางรัตนปทุมชัย ใครอธิษฐานช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปใครอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปยังสิ่งที่อธิษฐานเพื่อปรับภพภูมิครอบวิมานส่งวิญญาณ สาเพ พุทธา สาเพ ธัม
มา สัพเพสังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานัน จายังภาลังอรหันตานัน จะเตเช นะ ลาคังวันทา มิสัพพะโสสัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานัน จายังภาลังอรหันตานัน จะเตเช นะ ลาคังพันธา มิสัพพะโสสัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานัน จายังภาลังอรหันตา นัน จะเต เช นะ ลาคังพันธา มิสัพพะโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ